ค่ะ ประวัติผู้แต่งนะคะ กนกพงษ์ สมสมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2509 ที่บ้านจันนา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรของนายวนิช นางยุพา สงสมพันธ์ เรียนที่วัดไซโกก อำเภอควนขนุน จนจบป.4 แล้วจึงไปเรียนต่อที่โรงเรียนวัดพิกุลทอง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ จนจบป.7 จากนั้นศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพัทลุง อำเภอพัทลุง จนจบม.6 ค่ะ ค่ะนายกนกพงศ์ตัดสินใจเข้ามาเรียนต่อที่คณะวิทยาการจัดการเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เรียนอยู่ระยะหนึ่ง และสอบเข้าศึกษาในคณะเดิม เอกรัฐประศาสนศาสตร์อยู่ 3 ปี จึงตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อเขียนหนังสือค่ะ ค่ะนายกนกพงศ์เกิดและเติบโตขึ้นมาในยุคที่มีความขัดแย้งทางการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะแถบเทือกเขาบรรทัดอันเป็นถิ่นกำเนิดเป็นความขัดแย้งระหว่างกองกำลังของรัฐกับกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย เป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรงจากการปราบปรามและเหวี่ยง และมาตรฐานในการจำกัดและตัดรากถอนโคน และการทารุณกรรมของฝ่ายรัฐบาลที่เรียกว่าถังแดงค่ะ
อื่นๆของผู้เขียนมีดังนี้ 1. ป่าน้ำค้าง 2. สะพานขาด 3. คนใบเลี้ยงเดี่ยว 4. แผ่นดินอื่น 5. บันทึกจากหุบเขาฝนโปรยไพร 6. ยามเช้าของชีวิต 7. โลกหมุนรอบตัวเอง 8. ในหุบเขา 9. นิทานประเทศ 10. รอบบ้านทั้งสี่ทิศ 11. กวีตาย 12. คนตัวเล็ก 13. นิยายรัก ฤดูร้อน 14. รอยเท้าบนผืนทราย 15. หมื่นปีกนก 16. เชยังไม่ตาย 17. จดหมายถึงเพื่อน
ค่ะสำหรับคำประกาศของซีไรต์นะคะหนังสือรวมเรื่องสั้นแผ่นดินอื่น ประกอบด้วยเรื่องสั้น8เรื่อง ที่สะท้อนปัญหาของชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทั้งในระดับปัจเจกบุคคล ครอบครัวและสังคมนำเสนอชีวิตหลากหลาย ด้วยแนวธรรมชาตินิยม สะท้อนความคิด ความเชื่อ คุณค่าและคตินิยม พื้นถิ่นอย่างลึกซึ้งและแหลมคม ให้เห็นว่าแม้ในสังคมที่ต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ มนุษย์ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยไมตรีสัมพันธ์ โดยไม่ละเลยที่จะสอดแทรกปัญหาและแง่มุมของชีวิต ทั้งปัญหาภายในจิตใจ และปัญหาของปัจจัยภายนอก บันทึกความขัดแย้งของสังคมในอดีต ทั้งในแง่การเมือง เศรษฐกิจและวัฒนธรรม รวมถึงปัญหาของสังคมร่วมสมัย คือการเผชิญหน้ากันระหว่างการพัฒนาของเมืองกับคุณค่าด้านมนุษยธรรม เรื่องสั้นขนาดยาวในแผ่นดินอื่นมีคุณสมบัติของเรื่องสั้นที่ทรงคุณค่าทางวรรณศิลป์ การนำเสนอละเอียด ประณีตและแยบยล เปิดโอกาสให้ผู้อ่านได้ใช้ชีวิต ใช้จินตนาการ เปิดโอกาสให้ผู้อ่านได้จินตนาการที่เป็นอิสระ ผู้เขียนใช้ภาษาถ่ายทอดเหตุการณ์และความรู้สึกได้งดงาม เข้มข้นขึ้นด้วยอารมณ์สะเทือนใจ
ค่ะสำหรับเรื่องสั้น 8 ตอนนะคะ ได้แก่ตอนที่ 1 นะคะ บนถนนโคลิเซียม เป็นความขัดแย้งระหว่างพุทธกับผี หรือความคิดฝ่ายดีกับฝ่ายต่ำในหัวใจค่ะ ตอนที่ 2 นะคะ คือตอนบ้านเกิด เป็นความขัดแย้งระหว่างวิถีแห่งรักที่ต่างกัน ทั้งความรักชาติและความรักของคนในครอบครัวค่ะ ตอนที่ 3 นะคะ แมวแห่งบูเต๊ะกรือชอ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมกับคนนอกศาสนาค่ะ ตอนที่ 4 นะคะ แพะในกูโบ ระหว่างคุณค่ายุคเก่ากับคุณค่ายุคใหม่ หรือศรัทธาในความดีกับคุณค่าแห่งเงินตราค่ะ ตอนที่ 5 นะคะ ผีอยู่ในบ้าน เป็นปัญหาของคนชั้นกลางค่ะ ตอนที่ 6 นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เป็นปัญหาของคนที่ไม่มีสิทธิ์เสียง ในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เรื่องราวปัญหาสังคม และปัญหาแรงงาน สะท้อนผ่านครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งค่ะ ตอนที่ 7 แม่มดแห่งขุนเขา เป็นปัญหาการล่มสลายของความเชื่อศรัทธาในธรรมชาติ ที่เสมือนทางไปสู่การล่มสลายของสังคมค่ะ และตอนที่ 8 นะคะ ตอนน้ำตก ในตอนนี้ผู้แต่งได้ตั้งคำถามจากเรื่องทั้งหมดที่เล่าไปค่ะ ซึ่งตอนที่พวกเรายกมานะคะก็คือตอนบ้านเกิดค่ะ
เรื่องย่อโดยสังเขป ระหว่างความขัดแย้งของวิถีแห่งรักที่ต่างกัน ทั้งความรักชาติและความรักของคนในครอบครัว ในเรื่องของครอบครัวที่แตกร้าว จากปัญหาความขัดแย้งระหว่างกองกำลังของรัฐ และกองทัพของพรรคคอมมิวนิสต์ ในยุคการปราบปรามโดยใช้ความรุนแรง ซึ่งกล่าวถึงครอบครัวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีพ่อเป็นนักดนตรี และมีแม่เป็นครู ต้องพลิกผันและประสบชะตากรรมอันเลวร้าย ก็เนื่องมาจากสงครามนี้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างญาติมิตร สงครามทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด
โครงเรื่องเรื่องบ้านเกิดเป็นโครงเรื่องแบบใหม่ เนื่องจากจะไม่เน้นความสำคัญ ความสัมพันธ์ของลำดับเหตุการณ์ จะเน้นที่พฤติกรรม และสภาพ ความรู้สึกนึกคิดของตัวละครเป็นสำคัญ การเริ่มเรื่องหรือการเปิดเรื่อง เรื่องบ้านเกิดผู้เขียนใช้กลวิธีในการเปิดเรื่องโดยการใช้คำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ แบบถามเองตอบเองของตัวละคร เรื่องบ้านเกิดผู้เขียนใช้กลวิธีในการดำเนินเรื่อง โดยการลำดับเรื่องแบบย้อนกลับ เป็นการเล่าเรื่องย้อนหลังจากตอนจบเรื่องแล้วเริ่มเล่าเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวพันกับปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งเป็นจุดสำคัญของเรื่อง ซึ่งกล่าวถึงครอบครัวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีพ่อเป็นนักดนตรี มีแม่เป็นครู ต้องพลิกผันและประสบ ชะตากรรมอันเลวร้าย ก็เนื่องมาจากสงครามนี้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างญาติมิตร สงครามทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด เสียงแซกโซโฟนของพ่อที่เคยรัดหัวใจของคนทั้งหมู่บ้าน เอาไว้กลายเป็นเสียงปืน ความรักกลายเป็นการกระทำผิดบาปซึ่งกันและการจบเรื่องหรือการปิดเรื่อง เรื่องบ้านเกิด ผู้เขียนจบเรื่องแบบชีวิตจริง หรือแบบที่ทำให้ผู้อ่านคาดการณ์ไม่ได้ เป็นการจบเรื่องโดยที่ผู้เขียนไม่ได้สรุปหรือบอกกล่าวโดยตรง แต่ผู้อ่านจะต้องคิดเองตามทัศนะของแต่ละบุคคล มีการใช้คำพูดเน้นเสียงหนักที่ทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ตื่นเต้นและเข้มแข็ง สะเทือนใจในตอนจบเรื่อง
ค่ะสำหรับแก่นเรื่องนะคะในเรื่องบ้านเกิด มีสาระสำคัญที่ผู้เขียนตั้งใจเสนอให้ทราบคือ แสดงถึงปัญหาของชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่น ทั้งในระดับปัจเจกบุคคล ครอบครัว และสังคม นำเสนอชีวิตหลากหลาย ด้วยแนวธรรมชาตินิยม สะท้อนความคิด ความเชื่อ คุณค่า และคตินิยมพื้นถิ่น อย่างลึกซึ้งและแหลมคม ให้เห็นว่าแม้ในสังคมที่ต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ มนุษย์ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไมตรีสัมพันธ์ค่ะ
ตัวละคร 1. การสร้างตัวละคร ผู้เขียนสามารถสร้างตัวละครได้สมจริง ตัวละครมีลักษณะนิสัยเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้มีการจำกัดตัวละคร โดยตัวละครทุกตัวมีบทบาทสอดคล้องสัมพันธ์ กับเนื้อเรื่องจริง ตัวละครมีลักษณะนิสัย อารมณ์ ความรู้สึกหลากหลาย และมีความสมจริงตามลักษณะของตัวละคร ทำให้เรื่องดำเนินไปได้ด้วยดี 2. การนำเสนอตัวละคร ผู้เขียนสามารถนำเสนอตัวละครโดยอ้อม ให้สอดแทรกอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ โดยให้ผู้อ่านรู้จักตัวละครผ่านทางพฤติกรรมที่แสดงออก การกระทำ คำพูดที่พูดกับตัวละครอื่น หรือคิดในใจ ตัวละครบางตัวใช้วิธีการนำเสนอผ่านทางแนวคิดของตัวละครเอก 3. ลักษณะนิสัยและบุคลิกลักษณะของตัวละคร ผู้เขียนสามารถสร้างตัวละครตัวกลม มีลักษณะนิสัยคล้ายๆ อย่างประกอบกันทั้งที่เป็นส่วนดีและส่วนบกพร่อง ซึ่งมีลักษณะนิสัยซับซ้อน เป็นลักษณะธรรมชาติของมนุษย์โดยทั่วไป ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงโดยตามสภาพ และอารมณ์และเหตุการณ์ คล้ายกับชีวิตจริง สร้างความประทับใจให้ผู้อ่านเป็นอย่างยิ่ง ตัวละครมีบุคลิกไม่คงที่คือ มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพไปตามเหตุการณ์ 4. บทบาทของตัวละครในเรื่องบ้านเกิดประกอบไปด้วยตัวละครดังนี้ ตัวละครเอกในเรื่องบ้านเกิดมีตัวละครฉันเป็นตัวละครเอกของเรื่อง และเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด มีบทบาทสำคัญและดำเนินเรื่องเป็นตัวละครที่เกิดความขัดแย้ง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เรื่องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตัวละครประกอบเป็นตัวละครที่ช่วยในการดำเนินเรื่องได้แก่ ปรียา พ่อ แม่ พี่ชาย และครูสวัสดิ์ ตัวละครที่ปรากฏชื่อแต่ไม่ปรากฏการกระทำมีเพียงตัวละครคนมีแต่เพียงตัวละครอื่นในเรื่องกล่าวถึงได้แก่ ครูเจริญ ครูอารมณ์ ครูอำ ครูเตือนใจ ครูใหญ่ถวิล ลุงเกต นายชวน น้าชัย ยายแฝง และทนายสี่ห้านาย
ค่ะสำหรับฉากและบรรยากาศ ในเรื่องบ้านเกิดผู้เขียนบรรยายภาพของสถานที่ต่างๆ อย่างละเอียดทำให้ผู้อ่านได้รู้จักกับสถานที่นั้นๆ อย่างละเอียดชัดเจน มีการใช้คำบอกให้ผู้อ่านทราบถึงสถานที่เกิดเหตุของเรื่องไว้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ที่บ้าน เป็นการบอกให้ทราบว่าฉากของเรื่องในตอนนี้คือที่บ้าน และนอกจากนี้บรรยากาศในเรื่องจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของตัวละคร บรรยากาศแสดงสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านในสังคมชนบท ตัวอย่างเช่น กลางคืนที่ทั้งบ้านสว่างไสวได้ คืนที่มีคนมาอยู่เต็มลานหน้าบ้าน ไล่หมาให้ไปหอนกันอยู่กลางทุ่งนา